ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับเบอร์เกอร์โฮลวีตหมูชีสนะครับ ก็ สามสิบห้า บาทนะครับ ซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ ก็มาส่วนประกอบก่อนกินนะ อย่างแรกเขาเขียนว่าเป็นไส้เบอร์เกอร์หมูนะครับ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในวงเล็บเนื้อหมูผสมเครื่องปรุงรสและเครื่องเทศต่างๆนะครับ แล้วก็คราวนี้เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชีส ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ชีสมา ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เนื้อหมู สี่จุดห้าหก ก็อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเครื่องนี้แหละ พวกเครื่อง พวกหมูกับชีสนะครับ แล้วก็มาคราวนี้มาดูเรื่องของซอสนะครับ ซอสก็เป็นซอสเทริยากิ สี่จุดสี่ นะครับ กับซอส spicy mayo นะครับ สี่จุดสี่ ก็รวมเป็น แปดจุดแปด นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราดูตามส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีความ หวานและเค็มของเทริยากิผสมกับมีความรสเผ็ดออกมานิดๆนะครับ ว่าอ่านส่วนตามส่วนประกอบนี้ แล้วก็เป็นหอมใหญ่ผัดนะครับ สามจุดสาม แล้วก็ใช้เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน โอเคครับ มาชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง แตรนนะครับ นี่นะครับ เอาตรงๆนะ เฮ้ยมันหกเหรอ ทำไมมันหกออกมา ระวังมันหกข้างล่างก่อน โอเคนะครับ ก็ถือว่า เนี่ย ก็ได้อยู่นะ ก็ใกล้เคียงกับไอ้ ไอ้รูปในบรรจุภัณฑ์อยู่นะครับ แต่ข้างบนเนี่ยมันจะมีทั้งงาขาวงาดำนะครับ นี่เป็นแบบโฮลวีต กลิ่นก็โอเค เหมือนหอมเหมือนเบอร์เกอร์หมูทั่วไป คราวนี้ชิมรสชาติครับ เบอร์เกอร์ไม่ต่างกับทั่ว ไส้หมูไม่ต่างกับทั่วไป แป้งโอเค ไม่ค่อยเจอชีสอ่ะ ชีสอยู่ไหนวะ ตรงๆนะครับ กินไปครึ่งชิ้นแล้วดังนั้นวิจารณ์ได้ อย่างแรกคือหมู ไส้เบอร์เกอร์หมูไม่ต่างจากอะไร ยี่สิบหก บาทของเซเว่น เขาอาจจะใช้อันเดียวกัน แต่ขนมปังนุ่มอร่อยนะครับ เพราะมันเป็นโฮลวีตแถมยังใส่แบบไอ้เนี่ย งาขาวงาดำมาเยอะมาก เวลากินได้กรุบกรุบกรอบกรอบรสชาติ ชีส หาไม่ค่อยเจอ กินไปครึ่งชิ้นแล้วยังไม่ค่อยเจอเลย ดังนั้นเนี่ย คุณเขียนว่า หมูชีสไง ดังนั้นเราก็ มีความคาดหวังว่าจะมีรสชาติชีสออกมานะครับ แต่ว่ามัน น้อยเกินไป คุณอาจจะต้องใช้ชีสที่ใหญ่กว่านี้ ซอสมาโยอร่อยแต่ให้น้อยมาก ตอนแรกที่กินไปครึ่งชิ้นนะไม่เจอ แต่ว่าพอกินไปครึ่งชิ้นด้านนี้นะไม่เจอซอสมาโยดังนั้นเนี่ย ความอร่อยที่เป็นตัวของซอสมาโยเนี่ยอร่อยนะซอสเขาอร่อยแต่ว่าเขาให้น้อยดังนั้นเนี่ย พูดตรงๆนะครับมัน ถ้าเกิดของเนี้ยจะรสชาติ base คุณถือว่าดีแล้ว ก็คือว่าขนมปังดี ขาดแต่ว่าชีสอยากให้มีรสชาติชีสเยอะกว่านี้แล้วก็ซอสมาโยที่มากกว่านี้มันมันจะอร่อยกว่านี้เพราะว่ามันรู้สึกว่ากัดไปแล้วไม่เจอรสชาติชีสอะไรกินไม่ขึ้นชิ้นแล้วไม่ค่อยเจอชีสเท่าไหร่เลย คุณไหนใช้ชีสบางไปต้องใช้ชีสมากขึ้น แล้วก็ ซอสมาโยอ่ะให้น้อยช่วยใส่เยอะกว่านี้นะมันจะอร่อยกว่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบในราคาสามสิบห้าบาทได้ผ่านนะผ่านนะ เพราะถ้าเกิดสามสิบห้าบาทเนี่ยเราซื้อเกรดเงี้ยพวก เค เอฟ ซี หรือแมคโดนัลล์ไม่ได้ไม่ได้รสชาติอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้เนี่ยผ่านไอ้เนี่ยผ่านแต่ว่า คือเรามีความคาดหวังนะครับในบรรจุภัณฑ์ที่คุณเขียนอ่ะหมูชีสกับไอ้ ซอสมาโยว่ามันมี มันมันต้องได้ปริมาณมากกว่านี้แต่คุณให้น้อยไปเท่านั้นเองโอเคครับพี่เอาถือว่าจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ